ดาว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 
ตัวเดียวกัดตรงเนี้ยอุ้ยเอ้าสองตัวท้ายสองตัวท้ายปาระเบิดมา ไหนเล่นเลยไหน
ไหน
ตัวเดียวตัวเดียวไหน
เย้
ไม่ได้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งไหน
เฮ้ยดาวสองป่ะน่ะ
ดาวสองแล้วมั้งเออดาวสอง
เฮ้ย หน้ากูไอ้ไหนกู
โง่ว่ะ ชุบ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 
มาดิ แม่
รอด
แป๊บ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 มันวิ่งไปยังไม่เห็นยัง
ระเบิดมันเหี้ยแล้ว
ไหนเล่นเลย มาแล้วขวา อีกตัวนึงวิ่งเข้าไปไหนเล่นหลังตรงนั้นแหละ วิ่งไปแล้วไหน มอนเลยมอนเลยผมไม่อยู่ เจ็บอยู่ เจ็บ
หมดป้าหัวเนี่ย
ยังยัง
โอ้ยกระทะ ตาย
ไหนเอา ไหน
ดาว
แต่ว่า
เนี่ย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 ไอ้เล่นเห็นยังเห็นยัง
จะดาวจะดาว
ลงกดนะลงกดนะ
ไอ้ไหนไอ้ไหน
ปาระเบิดไหนปาระเบิดเอาปาระเบิดเอา
สวย
บินด้วยบินด้วย
มันจะมันจะคิดหน้ามึงอ่ะ ไอ้ไหนดีไอ้ไหน
ไหนวะไหน
หมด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 
เอฟ
มีหลัง
เอาตัวมันป้อม
เอาเออเอาป้อม
เอาป้อมก่อนบอกแล้วไง
ล็อกบ้าน
ได้
บ้านจะดาวบ้านเจ็บมากบ้านสองตัวแล้วมีป้อมตัวนึง
ปาระเบิดใส่ป้องก่อนเลย
ไหนวอลคุมหมดเลย
บ้านดาวหนึ่งบ้านดาวหนึ่งบ้านไม้ดาวหนึ่ง
จะดาวสองเลยบนป้อมสองตัว
เฮ้ยดาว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 
มาสี่ตัวเลยนี่หว่า
เห็นปะน่ะตรงโน่เห็นปะน่ะ
ผมปาเลย
ป้อมเคลียร์แล้วนะไหน
ดาวอีกดาวอีกไม้ดาวอีกบ้านไม้ดาว
ตัวนึงเอาบ้านไม้ก่อนที่นี้บนป้อมเดี๋ยวค่อยเคลียร์
ป้อมไม่ติดพิษ
ไปดิไปดิ
มาอยู่เนี่ยในบ้าน
เอาได้ปะ
สองตัวสองตัวสองตัว
ป้อมเจ็บหมดก็ยังไม่หมด
เอาดิ
จะตาย
ตายมั้ง
มาดิ
อ้าว เปิดได้นะ
เปิดเลย
เดินเปิด
ใครเลยวะ
ดาวไม่เจ็บเลยชาร์จได้นะ ชาร์จได้อะ
ดาวเลย ดาวเลย
ตัวไฟดาว
อีกแล้ว
มียาอยู่
ขวามี หน้าของตัวนี้ ไปหลังเข้าวอ
ปวดเลยหลังข้างเลยหลังปวด
เหลือ
บ้านเดี๋ยวให้เดี๋ยวทำให้ร้านพี่ว่ะเลสเลสอยู่กับเลสอ่ะ
หน้าผมตัวนึง ดาวดาว
<laughs>
ไม่ออกแล้ว
มีหูฟังแล้วก็ฟังเสียงโอ้เนี่ยของคอยให้คนอื่นบอก ลาตาลา
เฮ้ยตัวสองตัวเลยข้างล่างอ่ะด้าน
เอาด้านหน้าเอา
โน่หน่อย
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้วนะ
ด้านล่าง
จอดแล้วจอดแล้ว
ดาวตัว เดี๋ยวเราไปปะ วิ่งแล้วนะ
จะดาว
ตัวหนึ่งอ่ะไอ้วอลขาว
จะดาวจะดาวจะดาวป่ะน่ะ
ยังยังเดี๋ยวไอ้วอลขาวอีกตัวหนึ่งอ่ะ ดาวปะน่ะ
ไม่ได้ไม่รู้ว่ะ
ระวังระวังบ้านรถเล็ก
ไม่ดาวพี่
ล็อกล็อกบ้านรถให้หน่อยดิเดี๋ยวจะดันได้วอลไป
วิ่งแล้ววิ่งแล้วต้นไม้เห็นปะ
ได้ได้
ตอนนั้นเราเอาไอ้วอลต้นไม้ก่อนวะพี่
เจ็บเจ็บหนึ่ง
แป๊บนึง
จอดจอดโคโน่ให้หน่อยไหน
เสียโน่สองตัวแล้วไม่มีโน่สองตัวแล้วนะ
ไหนไหนจอดโคโน่ให้พี่หน่อย
แป๊บนึง
โนแตกโนแตก
สวย
โนแตก
เจ็บ
จน
จะดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งขวาดาวตัววิ่งขวาดาวแต่ต้นไม้ยังอยู่
แปด หมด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 
ปาโลตรงพี่มาพี่เลย
กี่ตัววะพี่ ผมได้
เดี๋ยว ไปขวามาไหนขวามาขวามา
เฮ้ย เก็บคู่เก็บคู่
ดาวหนึ่งไหนดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
พี่มอง ดาวไป ตัวเลย
เฮ้ยหลังไหน
ดาวสองไหน
ดาวสองดาวสอง
พี่มองตัวหลังมาไอ้บอลแดงเห็นปะ
ขวาตัวนึง
มองป่าแล้ว หน้าผมเลยเจอ
ดาวพอ
หน้าตัวหนึ่งพี่มองไอ้บอลแดงคิดรอบสองตัวละ
ดาวพอดาว
ร่วงพี่มองร่วงตัวหนึ่ง ไอ้บอลเนี่ย
หมดมาดิ
สี่สองสี่มึง
ไม่มีหลายวะไม่มีนะ
อย่าไอ้บอลนี้เลยเฮ้ยอยู่เนินเจอพี่มองวิ่งไปแล้วหน้าพี่มองเลยเจอ ระเบิดมา
เจ็บ
ดาวดาว
ขวา
ดาวดาว
ขวามาระเบิด
ขวามาอีก
ไอ้บอลระเบิดให้
ขวาโดนเม็ดนึง
ระเบิดให้เราน่าจะดาวเหลือสามเจ็ดเอง
โอ้โหกูโดนระเบิด
ชุดดิชุดดิชุดดิไหนชุดดิ
ไม่ได้ว่ะพี่
ลองระเบิด
ไม่ได้เว้ยต้องคิดว่ะ
โอ้ โทษว่ะ ไม่มีคนโน่
นายเจ็บนาย
ตัวอะไร
เจ็บมาก
ไปเล่นเลย
ห้าสิบ
โดนอีกอีกตัวหนึ่งก็โดนไหน
มันสองตัวนายสองตัวนายอย่าเพิ่งเล่นนาย
ไหนป่าได้
ดาว
อีกตัวนึงไปอีกยี่สิบ โดนไปอีกยี่สิบ
ตาย
สวยปะ
กลับมาเต้
หลังเหรอ
ไว้หน้ากูมีไอ้การ
เฮ้ยระวัง
ไอ้กูเอาเลยป่ะเนี่ย
เอาได้นะสองตัวสองตัวนะเจนะ
มอมถอยมาถอยมา
โอ้โหมันมียูซี่ไอ้การช่วยกูหน่อย
กูโค้ชเดี๋ยวกูโค้ชถอย
ได้
โอ้โหเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บได้ปะ
โอ้โหไม่ได้โน่ โง่
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงต่อยิงต่อไว้สวยกดไว้กดไว้กด
ดาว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 
เออเฮ้ยมีตัวยิงกัดกัดกัดหลังโหลกัด
ไว้กดไปเรื่อยกดเรื่อย ไป
หลังเข้ากัน
หมอบดิ
กันหลังเข้า
ยิงมัน
ระวังดีตัวนั้นอ่ะ
การ
ดาวดาวสวยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้วอซ้ายดาวซ้ายดาว
เดี๋ยวตัวเดียว
ตรงตรงซ้ายน่ะตัวเดียว
มึงเล่นคนหนึ่งสุดคนหนึ่งได้ปะ
ตัวเดียวตรงเนี้ย
เฮ้ย
มีไอบอลปะ
ตาย
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ตรงนี้ตรงตรงตรงที่ตัวเดียว
มันเนินมันเนินเขามันเล่นเนินเขา
ไหนรีบปิดดิไหน
ในมิโน่ป่ะเปิดมาชุบพี่ได้นะ
ไม่มีว่ะพี่
เล่นเลยก็ได้
ระหว่าง
วีกูต้องฮอดิ
คนมาดิ
ชุบกูซ้าย
เออเดี๋ยวกูลงไป
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
จอโยจอโย ตายอีกตายอีกเหลือสองตัว
อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
หน้ากู
โลร้อยแปด ตัวเดียวตัวเดียวโลร้อยร้อยแปดแล้วโดนร้อยแปดแล้วโดนร้อยแปดแล้ว
เหลือบนบ้านบนบ้านบนบ้าน
บนบ้านเหรอ
ระเบิด หมด เอ จี ยู
อุ้ยจะหมด วีตอนไหนหน่อย
มาแล้ว
ตอนไหนตอนไหนพี่วีซ้อน
พอแล้ว
ตัวเราหน้าผมเลย
อุ้ยเชี่ยกูกดโคโน่ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไหนเรา
โอ้โหแม่ง
ไอตัวท้ายใกล้มา
พี่เข้าไม่ได้
ระวังตีใหม่มา
ดูบ้านของพี่พี่เลสครบหน่อยท่อดีหรือท่อดี
เออแป๊บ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 มันวิ่งไปยังมันเห็นยังวะ
เฮ้ย กูปาระเบิดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเห็นเราดานเอาแล้วหน้าผม ขวา เป็นหนึ่ง ร้าน
ว้าวที่หายแล้วไหนเล่นเลย มาแล้วขวา
ดาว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 
อีกตัวหนึ่งวิ่งเข้าไปนายเล่นหลังตรงนั้นแหละ มันวิ่งไปแล้วนายเจ็บ
พี่เลส จุกอยู่
มอนเลยมอนเลยโค้งไม่อยู่ มันเจ็บอยู่อะ
พี่บีกับโคโน่
เจ็บ
เจน
หมดปะ
ต่อหัวหน่อย
ยังยังยัง
โอ้ยกระทะ ตาย สองเมตรแล้ว
ไหนปั๊มปั๊มยาก่อนไหนพี่ปั๊มยาก่อน
ดาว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 ตัวเดียว ดาวหนึ่ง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 
บนบ้านเดี๋ยวพี่ปาระเบิดให้
บ้านขวาห้องหน้าห้องหน้านี่เลยปาเบิดไป
เจ็บเจ็บเจ็บระเบิดเจ็บระเบิด
เล่นซ้ายได้อยู่เข้าไปก่อนดีเข้าไป ซ้าย
ต้องตั้งไหนไปอ่ะระวังติดขวาต้องติดขวา
วางระวังระวัง
ขวาจะดาวขวาจะดาว
มาหน่อยมาหน่อย
ขวาขวาเข้าไปวอแดงเห็นปะ วอแดงสองตัวสองตัว สอง
เห็นขวา
ตัวให้เลยดิดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย เดี๋ยวพี่เอง
เลยตัวนึง ดาวโคตรเจ็บเลย
ดาวดาวดาว
หลังตัวนึงหลังตัวนึงหน้าผม
สวย
ลองมันล้าลองมันล้า
หน้าผม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเล่นหน่อยตรงนั้นกลัว
นี่ไงหน้าพี่หน้าพี่
เลส
ตายหมดตรงนี้ตายหมด
สวยการเจนเลส ดูพีเลสก่อนกัดใจเย็นกัด
หน้ากลัวไอ้เหี้ย
กัดใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น พี่ปาระเบิดแฟลชอยู่
กำลังไปกัดระเบิดมา
ไปพี่มาแล้วกันหน้าพี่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 
พี่รั้วเห็นปะ
ไหนหน้าพี่เลย
เอาเดพี่เลเอาเด
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
จะดาว
เอาดิ
ดาว
ทำให้กูหน่อยดิ
ตัวร้อยสามสามตัวนะพี่ระเบิด ดาว
หินนะเลส
ล่วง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 หนึ่งล่วงหนึ่งเหลือตัวไกล
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
ตรงไหน
ตัวไกลไอ้บอยเห็นปะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเลส
เหี้ยกูก็
ก็ มาดิ กลับมาดิ กลับมาดิ
หวยกระสุนหมด